บีบคณะรัฐมนตรีเคาะประกันรายได้ข้าวยางพารา 20 ตุลานี้ สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ข่าววันที่ 19 ตุลาคม 2563 เวลา 17:55 น.นะคะ บีบคณะรัฐมนตรีเคาะประกันรายได้ข้าวยางพาราพรุ่งนี้นะคะ เกษตรกรร้องรัฐบาลบิ๊กตู่ต้องทำตามสัญญาประกันรายได้ข้าวยางพารา ชงคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้นะคะ นายเดชานุตาลัยอุปนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า สถานการณ์ปัจจุบันมีชาวนาเกี่ยวข้าวไปแล้วราคาอ่อนตัวลงมาก ราคาตามตลาดกับต้นทุนไม่ต่างกันเท่าไหร่ จึงอยากจะฝากรัฐบาลจะทำอย่างไร ให้โครงการประกันรายได้ข้าวของรัฐบาลออกมาเร็วที่สุด หากเป็นวันพรุ่งนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 20 ตุลาคม 63 ยิ่งดี เพราะจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่กำลังกันอยู่ในขณะนี้ รวมทั้งเรื่องต้นทุนการผลิต ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท สูงสุด 20 ไร่ ให้ผ่านนบข.ไปแล้ว จากปีปกติเรื่องช่วยไร่ละ 1,000 บาทจะออกมาก่อนเป็นลำดับแรก แต่ปัจจุบันยังไม่มีออกมาเลย จะทำอย่างไรกันนะคะ อยากให้รัฐบาลช่วยเร่งหน่อย ทำอย่างไรก็ได้ให้เข้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้เร็วที่สุด เมื่ออนุมัติแล้ว อยากจะฝากธกส.ด้วยว่าให้จ่ายเงินให้เร็วและอย่าไปหักหนี้สินหรือดอกเบี้ย เพราะไม่ใช่เงินใช้หนี้ เป็นเงินที่รัฐบาลต้องการช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรอยู่ได้ก่อน ดังนั้นจึงขอทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ด้านอุปนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะคะ เช่นเดียวกับนายสุเทพคงมากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินายกกิตติมศักดิ์สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็กล่าวว่าในขณะนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวที่กังวลเรื่องโครงการประกันรายได้ข้าวที่ยังไม่เข้าคณะรัฐมนตรีที่พลเอกฉัตรชัยสาลิกัญญะประธานคณะกรรมการธิการ ประธานคณะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา และคุณชุติมาบุญยประภัสสรนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ ก็ประเมินสถานการณ์ไม่ปกติและมีความรู้สึกกังวลหมายถึงอะไรโจทย์คำถามคืออะไรต้องออกมาวันนี้ให้รีบจ่ายเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทสูงสุด 20,000 บาทแล้วทำโครงการคู่ขนานพ่วงมาด้วยหากเข้าครม.แล้วอย่างไรก็ต้องได้รับ นะคะ บวกกับสถานการณ์ของตลาดข้าวทั้งโรงสีและผู้ส่งออก ดีใจแล้วหากสถานการณ์ราคาข้าวเป็นอย่างนี้ข้าวถูกวันนี้ผมในฐานะที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด และอยู่ในนบข.ซึ่งอนุมัติในกรอบมตินบข.ตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมที่ผ่านมา ว่าให้นำเข้าคณะรัฐมนตรีก่อนที่ข้าวจะออกมาสู่ตลาด และขณะนี้ข้าวก็ออกมาแล้วทำไมโครงการประกันรายได้ถึงไม่ประกาศเสียทีนะคะ ส่วนนายสุเทพกล่าวว่าผมขอร้องในฐานะที่เคยร่วมงาน กันตั้งแต่หลังโครงการรับจำนำข้าวเปลือกมาถึงปัจจุบัน รัฐบาลปัจจุบันมีความสำเร็จทำให้ชะลอข้าวออกสู่ตลาดได้ จนกระทั่งมาเป็นโครงการประกันรายได้ซึ่งก่อนหน้านี้เคยให้คำแนะนำว่าโครงการชะลอขายข้าวเปลือกจะต้องเกิดก่อนที่ข้าวจะเก็บเกี่ยวนี่ช้าเกินไปมากดังนั้นขอให้นำเรื่องนี้ช่วยเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้โครงการนี้เกิด เพราะชาวนาจะได้มีโอกาสใช้เงินในโครงการนี้แล้วปัญหาราคาจะแก้ได้ไม่ใช่ปล่อยให้ตกต่ำไปเรื่อยๆดังนั้นอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวนาทุกคนเก็บข้าวในยุ้งฉางก่อน ค่อยทยอยออกมาขายเมื่อได้ราคาดีซึ่งจะทำให้ผลผลิตข้าวเปลือกไม่ล้นตลาดนะคะ เรามาดูอีกท่านหนึ่งกันนะคะ เพื่อจะพูดว่าอย่างไงด้านนายอุทัยสอนหลักทรัพย์ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายธรรมชาติหรือกนย.นะคะ ก็กล่าวว่าโครงการประกันรายได้ยางพาราชาวสวนที่ตั้งความหวังรออยู่ เมื่อสัญญาแล้วทำไมไม่ทำตามที่รับปากไว้ หากหาเสียงไปบรรยายเป็นคุ้งเป็นแคว แต่พอเอาจริงอ้างนู่นนี่นั่นถึงมีภาระอะไรอยู่ก็ตาม แต่นี่คือสัญญาของเกษตรกรต้องแยกแยะให้ถูก จะไปปัดว่าไม่มีเวลาไม่ได้ ไม่ใช่คนเดียวจะบริหารทั้งประเทศ แต่ต้องแบ่งงานกันทำ ด้านหนึ่งก็ต้องไปสู้กับม็อบอีกด้านหนึ่ง โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีหน้าที่ต้องทำตามนโยบายรับปากหาเสียงไว้ก็มีเกษตรกรถามอยู่เรื่อย หากจูรัฐบาลประกาศยุบสภาขึ้นมาคาดจะเร็วๆนี้ ไม่นานหรอก แล้วจะไปขอเสียงเพื่อกลับคืนมาบริหารประเทศอย่างไร แล้วใครจะไปเชื่อผิดสัญญาซ้ำซาก ต้องคำนึงด้วย ยางชาวสวนยางเฟสแรกยังจ่ายไม่ครบเลย แล้วเฟส2จะผิดสัญญาอีก แล้วต่อไปใครจะเชื่อคุณดีไม่ดีพรรคบางพรรคอาจจะสูญพันธุ์งานนี้ แล้วไม่ใช่แค่พรรคอย่างเดียว อาจเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ทำให้หมดความศรัทธาจากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง อันนี้ก็ที่ไปที่มาเนื้อหาข่าวทั้งหลายๆท่านเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็เป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนเกษตรกรเราทั้งราคาข้าวและราคายาง ให้คณะรัฐมนตรีรับผิดชอบการประกันรายได้ข้าวและยางพารานะคะ ให้ชงคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ